ดำนาเป็นผู้สาวบ่นี่ ฮะ อายุจักปีแล้ว สิบสองปี โอ้ คือดำนาเก่งแท้ จ้างบ่หรือดำเจ้าของ ฮะ มื้อเท่าใด
แสนสามสิบพัน
ฮะ
แสนสามสิบพัน
แสนสามสิบพันเบิดมื้อเลยบ่ ป่าอยู่มอได้แล้ว
อยู่มหนึ่ง
มหนึ่ง โอ้มหนึ่งรับจ้างแล้วถามว่าเท่าเท่าเพิ่นบ่ฮู้ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้จักหลาน
เออทางอีบีเอานี่นี่เจ้า
อีบี้ว่าซั่น
ซื้อบีบีเจ้าละใส่ซื้อบีบ่ะ
บ่ถามว่านางบี
เออซื้อบี
แม่นางบี
นางบีบ่แม่นบ่ว่านางบีบ่แม่น ต้องอีบีบ่ <laughs> เออ อันนี้เพิ่นอยู่มบัดนี้ขึ้นมสองบ่
สองปีนี้
มสอง
อื่น
<laughs> ทุกคนเบิ่งกันน้อยขนาดที่แรกว่า
อ๋ออยากเรียนต่อ
เรียนต่อใส่
อยากเรียนต่อไอที
ไอที
ความฝัน
ความฝันอยากเป็นอย่างอะไรความฝันอยากเป็นอย่าง
อยากเป็นสาวธนาคาร
อยากเป็นสาวธนาคาร โอ้เป็นอย่างจริงอยากเป็นสาวธนาคาร ฮะ
โอ้โหโหเป็นฝัน
คิดคิดว่าเป็นอย่างจังอยากเป็นสาวธนาคารมีความคิดจังได
ก็นำเพิ่นก็
อยู่ในห้องแอร์บ่
อ๋อ
ยามเฮ็ดเวียกยามนี้บัดนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวบ่บัดนี้หลังจากนี้
เกี่ยวข้าว
อืมเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดก็เกี่ยว
เกี่ยวข้าวนี่ก็เสาร์อาทิตย์บ่
เสาร์อาทิตย์ก็ได้ไป
ภาษา
เพราะว่ามันมันบ่ได้หยุดเนาะ
นี่
อ๋อ
บ่บ่มักขาดโรงเรียนยามบ่ได้ที่หนึ่ง
จากกันยามัน
อ๋อได้ที่หนึ่งตลอดอีก
ยามบ่ได้ก็เลยบ่อยากขาด
เปิด ให้ค่าโรงเรียน ช่วยเป็นทุนการศึกษาเด้อ
เอา ขอบใจเพิ่น
ฮะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ มายมราชผ่านมานะครับ แล้วก็ มาแวะหาน้องบี เพื่อนชื่อบีนะครับ เพื่อนบ่ได้ชื่อลี โอ้บ่ได้ชื่อวี <laughs> เมื่อนะเขาเห็นเพื่อนดำนาอยู่กลางทางพูดทางผู้ใด บัดนี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนชื่อบีนะครับ เพราะว่าเมื่อน่ะผมฟังผิดเราบอกว่าอยู่บ้านธาตุแต่ว่าบ่ได้อยู่บ้านธาตุอยู่บ้านมหยมราชเหนือ ก็เลยสิแวะมาหามาเบิ่งมาเบิ่งว่าเป็นจังได ปาดเด็กน้อยหลายขนาด น้องบ่นี่ สบายดี
สบายดี
ปาด ขึ้นน้อยแท้ อันนี้บ่ ซื้ออย่างแท้ตัว
สื่อบี
ซื้อบีอ่ะนี่อ่ะขนมมาฝากเด้อ
เข้าใจเด้อ
อ่า
ฮะใช่ปะ
ซื้อบี
เข้าไป
ซื้อบีบ่
มาแล้วสื่อบี
เมื่อหนาเราได้ยินว่าบี แต่ว่าเพิ่นซื้อบีนะครับอันนี้แม่เพื่อนบ่ แม่สบายดีเออแม่เพิ่นซื้อซื้ออย่างซื้อแดง
สวัสดี ซื้อแดง
พ่อหาซื้อสดบ่
แม่นเลย
<laughs> ไปถามหาอยู่ตั้งอันนั้น
สองเลยใส่อันคำสดความประกอง
เออมันมีช่องฝากช่องอ่ะฝากช่อง ช่องยูทูบ
ป้อนให้ลูก
บ่
ส่อง YouTube สื่อคำสดเผ่ามังกรเลยมีส่องอาอีกส่อง
คำสดเผ่ามังกร
ส่องอาห้าแล้ว
ให้ให้เพื่อนไปเม้นใต้คลิปนี้เด้อใต้คลิปโพสต์เราไปฝากลิงก์เลย
มาทางเลย
มาแต่ท่าโทษ
โอ้
เมื่อคืนนี้นอนอยู่
นอนใส่
คำเกิด
พอรักษากู
แม่นแล้วก็สิมานอนอยู่ยมราช บัดเบิ่งเลยนะมันคือตัวใหญ่กว่านี้นะ
อ้าวไปทำนะ
ไม่ได้ว่าวันนี้คือตัวนี้น้อยนึงเนาะน้อยเถอะเด้อ
ขอบใจขนมไหมลูก
เอออันนี้ลูกเจ้าเบิร์ดบ่นี่
หลานอันนี้ ที่ตลาดนั่น
อันนี้หลานลูกมีจักคน
เจ็ดคนในเฮือนนี้ <laughs> เด็กน้อยเจ็ดคน
เจ็ดคน โอ้ถามว่าเท่าๆเพิ่นบ่ฮู้ <laughs> เพิ่นบ่ฮู้จักหลาน
เออทางนี้บี้เอานี่นี่เจ้า
อีบี้ว่าซั่น
ซื้อบีบีเจ้าละใส่ซื้อบีป่ะ
บ่ถามว่านางบี
เออซื้อบี
แม่นางบี้ของเขา
นางบีบ่แม่นบ่ว่านางบีบ่แม่นต้องอีบีบ่
<laughs>
<laughs> เอออันนี้เพิ่นอยู่มบัดนี้ขึ้นมสองบ่
สองปีนี้
มสอง
อื่นเรา
<laughs> ทุกคนเบิ่งกันน้อยขนาดที่แรกว่า อันถามว่าอยู่มหนึ่งนี่คือตัวใหญ่เหรอไดมันมาเบิ่งตัวจริง เอามานั่งมานั่งเว้าดูมานั่งดูสิถามนี่
เอานี่
เออ
นั่งเลยไป
ไปมื้อหน้าไปดำนานี่ ไปดำรับจ้างบ่หรือว่าไปดำของเจ้าของหรือจังได
ไปดำภาพจ้างแล้วก็ดำหน้าเจ้าของอีกหน้าเจ้าของแล้วแล้วเลยรับจ้างคนอื่น
อ๋อ รับจ้างบัดนี้แล้วให้แล้วนานี่ได้เงินจักแสนบัดนี้ได้จักล้าน
รวมทั้งหมดประมาณสองล้านปลาย
สองล้านปลายสองล้านปลายก็ประมาณ เอ่อเท่าไหร่สามสี่พัน บ่ปาดปิดเทอมสามเดือน
สามพันปลาย
ได้สามพันปลายสามพันปลายเกือบสี่พัน ไปโรงเรียนเดี๋ยวเอาเงินไปมื้อเขาได้ปะนี่
มื้อประมาณห้าพันสิบพัน
มื้อละห้าพันสี่พัน
ตามมีท่านบ่มีแล้วก็บ่ได้กิน
อ๋อแม่ให้ แม่ให้เลยทุกคนบ่ได้แม่นว่าบ่ได้แม่นว่าเอาเงินเจ้าของไปได้แม่นบ่เงินเจ้าของเก็บไว้หนังซะ
มื้อใดดีก็ได้กินนะลูกเนาะ
นี่ไอ้พวกเรา
บัดนี้
หมดแล
ให้เทน
เก็บไว้ซื้อเสื้อ
้วหมดดำนามาแล้วก็
ในวัน
พ่อเฒ่าให้แสนหนึ่งผู้มื้อวานนี่
หมด
เออ
เอาไปหยัง
ไปซื้อ
ให้มัน
ซื้อ
ซื้อขนมแม่เดียวกิน
ขนมซื้อเกิบไป
ซื้อเกือบซื้อเสื้อ
อ๋อ ปาด
ซื้อเครื่องเข้าโรงเรียนนะลูก
อ๋อซื้อเครื่องเข้าห้องเรียนเมื่อของเจ้าของนี่เก็บไว้อย่างเก็บไว้ซื้อแนวอยากได้บ่หรือว่าไปโรงเรียน
เอาไว้ซื้อแนวอยากได้
อ๋ออันนี้น้องบ่
ไปดำนามาแล้วก็ซื้อเสื้อขาวสิ้นแล้วไปโรงเรียนนะ
อันนี้น้องชายบ่
หลาน
หลานอันนี้เด้
นี่ก็หลาน
หลานบัดนี้เอ้ยน้องเจ้าคน
มีน้องสองคน
น้องสองคน เป็นสามคนบ่ น้องสองคนนี่ผู้ชายหรือไม่ยิง
ผู้หญิงหมด
ไม่ยิงเบิดเลยครอบครัวนี่อ่ามีแต่ผู้สาวอันนี้
ผู้เดียวนี่แหละนี่
ผู้ชาย
สูงสุดบ่อันนี้เท่าสุดแหละใหญ่สุดแหละ
แม่
เกิดก่อนหมู่
สิบสอง สิบสองปีบ่
แม่นแล้วสิบสองปี
บัดนี้ก็ขึ้นมสองมสองแล้วก็ขึ้นฮอดมเจ็ดเนาะอยู่นี่โอ้
จะฮอดบ่
ฮอดอยู่บ่
อ๋ออยากเรียนต่อ
เรียนต่อใส่
อยากเรียนต่อไอที
ไอที
ความฝัน
ความฝันอยากเป็นอย่างอะไรความฝันอยากเป็นอย่าง
อยากเป็นสาวธนาคาร <laughs>
อยากเป็นสาวธนาคาร โอ้เป็นอย่างจริงอยากเป็นสาวธนาคาร ฮะ
โอ้โหโหเป็นฝันเลย
คิดคิดว่าเป็นอย่างจังอยากเป็นสาวธนาคารมีความคิดจังได
ถ้านำเพิ่นนะ
อยู่ในห้องแอร์บ่
<laughs> แต่บ่ได้เป็นอะไรมื้อใดก็ไปดำแต่นาเกี่ยวข้าว
สวย แต่งตัวสวยโอ้ยดำนากระดำตัวเนาะ ไอ้กระดำนาคือกันตัว
<laughs> ไปเกี่ยวข้าวดำนาคู่มือจนแล่
เออ ใครอยู่หรอกเงินซอยเวียกซอยงานเนาะ
ได้ย้อนได้
ได้ย้อนเฮ้ย
ดำนาลกกา
เออว่าคนอื่นสิเป็นบ่ล่ะ
นางเพชรและเฮือเราเราอยู่ในหั่นนางเพชร
นางเพศที่ไปนำกันบ่มื้อน่ะบ่อ๋อมื้อน่ะถามบ่รู้เรื่องก็
แม่
บ่รู้เขาก็ฟ้าวไป
ผู้ไปถ่ายแถวอันนะ แถวบ้าน
ทางใด
แม่เฒ่า
บ่เคยไปนะ หลังคังบ่
มื้อมื้ออื่นเขาเขาเฮ็ดบุญช่วงเรืออยู่
โอ้บ่ทันฮอด เออแม่นแหละ
บ้านนากะตัง
บุญช่วงเฮือหน้ากระตังได้มื้ออื่นค่ะ
บ่สิไปมหาชัยบ้านมหาชัย
มื้อนี้คนบักหลายๆเลยอยู่หน้ากระตังมื้อนี้ค่ะ
มื้อนี้บ่เพิ่นเฮ็ดหยัง
อืม บุญช่วงเฮือของเขาประดับดินนี่แหละ
บุญช่วงเรือ
มื้ออื่นมื้อสุดท้ายบ่
มื้ออื่นแล้วมื้อซิ่งเออมื้อสุดท้าย
อ๋อ อยู่หั้นกับมื้อสิง
อืม
ก็ได้นัดเพิ่นไว้แล้วบ้านมหาชัยเก่า
อืม
กับมื้อสิงคือกันแต่ว่าสิไปนอนพู้น
อันนี้ก็เมื่อบ้านนี่ก็สามสิบลัก
อืม
ขี่รถจักรเมื่อได้บ่จ๊ะ
อยู่ไสอยู่หลังคังบ่
บ่บ่ทันฮอด
เอ้าอันไหนที่เพิ่นว่าอยู่หลังคังแม่นหยัง
ทางไปหลังข้าง
ทางไปนะคะ
ทางไปสะแดง
ทางไปหลังคังบ่ไม่เท่านะ
อยู่นี่แหละ
ไกลๆหนึ่งนะ
อยู่บ้านไร่
ไอ้เตียงคำเราไปตลอด
ไม่เฒ่าอะไรเราอยู่บ้าน
อ๋อ
ไป
ไร่
เพิ่นไปให้แม่เฒ่านี่บ่เมื่อกี้นี่ก็ไปหาเพิ่นน่ะแหล้วแวะแวะเพิ่นแล้วก็กลับมา
โอ้ไปฮอดหัวกูพุ่นเนาะ
เตียงคำ
อืมกูนากาย
เออ ก็มาก็ผ่านมาทางนั้น
โอ้ยอย่าไปฮอดพุ่นเนาะ
<laughs> โอ้เอามาแต่หัวแต่ทางแบงไปกองรอ
อืมไปนอนอยู่ไสมื้อนี้
ว่านี่ เกือบฮะมื้อนี้นอนอยู่อันอีหยัง
มีเพิ่นนี่
เอออยู่ยูเทิร์นเพราะว่าโอ้ยบ่แม่นวิวเทิร์นมันเต็ม
อืม
ก็มานอนอยู่นี่อยู่สามแยกนี่สีชมพูนั่นไหม
อืม
ตรงนั้นน่ะแบบมันคือแบบวังเวงอยู่แต่ก็บ่มีบ่อนพักเอออันนี้แวะมาแล้วแวะมาเล่น
ครับ อ๋อคือเลยเนาะบีเฮ้ยว่าคือกับตัวอันก่อนถ่ายเอารูปเฮานั่นเลยว่ะ
น้ำ ก็เห็นมันถ่ายออกไปเป็นเห็นรถนี้เพราะว่าผมผ่านมาแล้วผมไปเอาของไปไว้แล้วก็ก็มาส่องมันเออหลังนี้แท้แหละ
เออ ปัญญามเดือนสี่เดือนห้าแหละ
หลังนี้แหละว่าว่ามันถ่ายออกมาให้เห็นรถนี้เนาะ
ตอนเช้าก็จะไปโรงเรียนแหละขุดอ้อยให้แม่ขาย
ขุดอ้อยไปขายจากไหน
ขายอยู่เรือนนี่น่ะ
ขาย ขายหน้าเรือน
อ้อยผู้เฒ่าปลูก
อ๋อเอ็ดน้ำอ้อยเออถึงว่าไปถามอยู่ละ
อืม ยามเดือนสี่เดือนห้านะ
ถามอยู่ทางในบรรทัดเขาจะบอกว่า
เออ
นี่เพิ่นขายน้ำอ้อยขายน้ำปั้นนี่บ่
แม่น
ก็เลยมาถามมาสุดทางว่าแดงสด
ยามนี้ก็เฮายา
ขายน้ำปั่นอยู่ไสตอนมื้อน่ะนะที่มารอบน่ะแต่บ่เห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่บ้านธาตุพอถามในคลิปอยู่บ้านไหนบ้านธาตุเพิ่
เนาะเรามา
ดำนา
นว่า
ดำนาอยู่บ้านธาตุ
บ้านธาตุ
โอ้ยถามว่าเจ้าอยู่บ้านไหนเจ้าอยู่บ้านไหน
ดำนาปลาเพง เราเราฟังบ่เข้าใจ
<laughs> แล้ววันนี้เอาเจ้าได้ยินอยู่ว่าอ้ายบอกว่า
เบลมาพี่เบล
วีชื่อวีฮะฮะบ่ได้ยินคือกัน
เฮ้ยเรารู้สึกว่าเราหูตึงอันใด
ไปคู่มือมือเลยดำนานะ
เออเพิ่นเก่งเฮ้ย
จ้างเขาจ้างวันละแสน
เบิดมือซอดค่ำหมดตั้งแต่เช้าซอดค่ำพู
อืม
ป่า
จ้างวันละแสนโอ้พี่เบ๊กเบล้
โอ อันนั้นอันนั้นน้องสาว
น้องสาว
เออ
ไปคู่มือ
มื้อละแสนออกไปหาคือว่าแสนเช้าซะ
กินข้าวตัวเอง บางมื้อก็แสนเศร้าบางมื้อ
แสน
บางมื้อ
มี
ก็แสน
ก็แสน
มีบางเจ้าแสนซาว
หนึ่ง
แสนสามสิบ แสนห้า แสนสี่สิบ แล้วก็วันสองแสน แสนเจ็ดสิบ มีครบหมด
สองแสนก็มี
อีงตามเขาให้เขาให้
มี
อ๋อ
เธอแล้วก็ไป
คือถ้าถ้าเขาเจ้าหาคนบ่ได้เขาเจ้าก็จ้างแพงบ่
แม่นเขาสมมุติ
อ๋อ
กินขนมนี่ขนมนี่เลยนี่บ้าเอาขนมมาฝากนี่
จ้างเขาจ้างแสนหนึ่งบ่ได้เขาก็สิจ้างแสนซาว แสนสามสิบ
อ๋อจ้างเพิ่มให้บัดนี้กินข้าวเพิ่นก็เอาข้าวเลี้ยง
เฮ้ยว่ากินขนมโอ้ยบีดิ ได้บ่าวเราซื้อขนมมาให้ดิ
เพิ่นเลี้ยงแต่อาหารเขาและข้าวตัวเอง
ขอบใจเพิ่นไหมลูก
อ๋อเอาเข้าไปอันนี้สุดท้องบ่
ขอบใจด้วยขนมแม่แม่น
อ๋อเพิ่นสุดท้องนี่ทุกคน
ขอบใจลูกขอบใจสาธุเพิ่น สบายดีวะนะ
เอาแกกินเลยเอากินเลยเร็ว
กินได้แม่นี่ได้กินแกะมัน
โอเคไหม
แกกินเลย
หวาน
เอง
เอาถือไว้เนี่ย
บอเซฟขนมเซฟที่นี่เนาะ ขอบใจเด้อขนมเซฟๆมาเลย
มาแต่
เข้าใจเพื่อนไหม
มาแต่ท่าโทษพูด
โอ้
เข้าใจเพื่อนไหม
แจกนั่นเนี่ยมันเหลือนี่ฮะ
เอาอ่ะ
เอากินอันนี้ก็ได้
เอาไหมเข้าใจเข้าใจเพื่อน เข้าใจ
อัน
เอาอ่ะ
ฝนตกคำเดือดออกมาซ้าทางไหน มากินบ้างเด้อแซ่บบ่ แถวนี้เขาบ่ค่อย
แต่แบบ
แค่วแมงเลยเอามาให้
ดี
แขวแม่งหมดเลยทางนั้น
ซีมเบิ่ง อ๋อ
<laughs> บ่มีแขวเลย
เคยกัน
กินอย่างกินฮ้อนหลายบ่
กินนม
มากินขนม
กินนมอมนม อืม
ครบใหญ่ขนมนะแม่ขนมแซ่บๆ
เข้าใจ เข้าใจเร็ว เป็นเรื่องแล้วก็แจ๊ก
สวยเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนนะไหมเนาะ
แล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วก็ย่างเกี่ยวข้าวแล้วเสาร์อาทิตย์แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวเลยน้องบี
เอออันนี้ ให้ค่าโรงเรียน ช่วยเป็นทุนการศึกษาเด้อ
ซื้อเขา ขอบใจเพิ่น
นะ
ใช่
ขอบใจเพิ่น
เพื่อสิได้มาเห็น เข้ามาสองรอบสามรอบบ่เห็นรอบแล้วไปไปฮอดพระธาตุไปหาเจ้าหาบ่เห็น
ใจเด้ อ
มานี่ก็บ่เห็นแล้วมาทักไปหาเพื่อนก็บ่ทันได้ตอบจนฮอดไทย อีกมื้อสองมื้อก็สิกลับ
โทรศัพท์เรามันเพแหละก็เลยบ่ได้ตอบ
อืม เออ
เราเมื่อบ้านเฮ็ดโทรศัพท์ตก
อันนี้ครับผู้ผู้สาวเพื่อนบอกว่าละไปอ่านคอมเมนต์บอก หลายคนบอกว่ามันเป็นลูกไพ่แม่ซะ
เออ
มันเป็นลูกไพ่แม่ใช่อยู่ไทยพี่มันว่าอันนั้นเพื่อนอยากเป็นสาวธนาคารนะครับเพื่อนอยากไปนั่งในห้องแอร์แบบ
ทุกอย่างสิบสองสิบสามปีสิมานี่
สวยๆเนาะนั่งในห้องแอร์ สิบสามสิบสี่สิบสิบแปดไปเรียนอันนั้นอีกเหรอไอทีไฮเทค อยู่ไสอยู่ภูท่าแขกผู้อ๋อ
กินขนมกินขนมกินขนม
คู่มือนี่กะ
มือมือ
หาเงินไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้
หาเงินส่งเจ้าของอันนั้นเมื่อคืนน้ำตาห้องหน่วยแท้เป็นอย่าง
ตื่นนอน
ตื่นนอนใหม่เออมันเป็นบ้านอนหรอบ่
ก็เป็นนอน
กินขนม
คนมักแอบ
เดี๋ยวผมเจ็ดคนเลยนะเด็กน้อยเดือน
นะมึงกินปลา
<laughs> ผู้ชายผู้เดียวนี่แหละ
บัดนี้จักครอบครัว
สี่ครอบครัว
สี่ครอบครัวอยู่นำกันนี่หลังนี่
มันเลยมาโฮมเดียวเขาออกเงินหมดแล้วมาโฮมเดียวเต็มเลย
อ๋อมาโฮมกัน เออแต่ว่าญาติกันเบิดแถวนี้บ่ เอามาเล่นนำกันอันนี้น่ะเอ้ยหมู่หรือเอาหมู่เอาน้อง
เอาน้อง
อืม
ยามเฮ็ดเวียกยามนี้บัดนี้ก็ไปเกี่ยวข้าวบ่บัดนี้หลังจากนี้
เกี่ยวข้าว
อืมเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดก็เกี่ยว
เกี่ยวข้าวนี่ ก็เสาร์อาทิตย์บ่
เสาร์อาทิตย์ได้ไป
วันเสาร์อาทิตย์
เพราะว่ามันมันบ่ได้หยุดเนาะ
นี่
อ๋อ
บ่บ่มักขาดโรงเรียนย้านบ่ได้ที่หนึ่ง
ตากระยามัน
อ๋อได้ที่หนึ่งตลอดอีก
ย้านบ่ได้ก็เลยบ่อยากขาด
ปาด เรียนเก่งที่สุดทุกคนเกรดเฉลี่ยเด้
อันปีกายนี้
เฮ้ยกินนมนี่มากินนมนี่ นี่
ได้ประมาณ
มากินนมโอ
ที่มีที่ห้นึ่งแล้วก็ที่
เบิ่งในสมุนเอ้ยบีลายขนาดเลยนี่
ที่สองที่สาม ถ้ากายที่ห้าแล้วอาจารย์บ่ให้ใบยั่งยืนก็เลย
อ๋อ
ตั้งใจเรียนขนาดเลย
เอาคนถ้าได้ที่ห้าเราบ่ได้ใบยั่งยืนฮะ
คนที่ได้ได้ที่ห้าลงไปแหละสิบ่ได้ใบยั่งยืนถ้า
เอา บัดจบมาบ่ได้ใบยั่งยืนมันสิเป็นจังได๋บัดนี้สิฮู้จักว่าเจ้าของจบบ่ได้เลยบ่
เพราะบ่แม่น
บ่เก่ง
อ๋อ
ได้ถ้าเราได้ที่หนึ่งหาที่ห้านี่เราอยู่ห้องมหนึ่งก็ได้มสองก็ได้แหละ
เซฟบ่ เด่นไปใส่
ก็เขาทราบว่าเราเป็นนักเรียนเก่งและถ้าเราบ่ได้ก็
อ๋อ
ปอหลายแท้อันนี้สิ
ธรรมดา เคยได้ก็เลยอยากได้
อ๋อ
ให้เอาให้อันน้อยๆที่เจ้านั้นผัดมานำนี้แหละ
อันไหนอ๋อแม่แม่ผม
เออ
เอาไปไว้อยู่ฮันมันง่ายนะฮะเอาไว้ไปไว้ใส่ก็ได้ตอนนี้เครียดให้พ่อแม่อยู่โทรไปหากับบ่ได้เว้า
บา กินข้าวกินน้ำก็ตักเองเนาะอือว่าเป็นตาแพงแท้วะ
โทรไปหากับบ่ได้เว้านำ <laughs> เครียด
โอ้
กลับเมื่อพุ่นแหละเอ้ยอันนี้จักเดือนจักปีแหละ
ปีปลาย
ปีเท่าไหร่
ป
ปีประมาณหกีเดือน
หกเดือนเป็นเอ้ยเนาะอันนั้นสี่เดือน
อ่ะมันมันน้อยซื่อ
อืม
คนน้อย
อันนี้หาเอ้ยบ่อันนี้ก็เอ้ยนี่
นี่อายอายอันนี้
อืม
พ่อเพิ่นเสียเพิ่นเว้าพ่อเพิ่นอยู่ท้องฟ้า
พอเสียตั้งแต่อยู่ท้องบ่ได้ไง
บ่
อืม
เออเป็นอย่างเด็ก
ตั้งแต่สี่เดือน
อันผู้
พ่อเราเสียอันนั้นน่ะอุบัติเหตุ
บ่อ๋อแถวนี้ว่าผู้ชายอายุสั้นก็ไม่ยิง
แม่น
เพราะไปถามบ้านใดก็เห็นแต่ผู้เฒ่าไม่ยิงผู้เฒ่าผู้ชายแทบบ่ค่อยมี
ตอนนั้นเลยอันนี้เลยยังซ้ำนี้
อ๋อ
สีพาย
อ่าทุกคนพามาสัมภาษณ์น้องบี
นี่ผู้เฒ่ากันแต่เราไม่รู้จัก
น้องบีบ่แม่นน้องวีเด้น้องบี
น้องบี
บัดนี้สิมาถามให้ให้ผู้ใดสิมาถามให้มาถามว่าจังใดก่อนพ่อเฒ่า
สุบี
เสียงหนักเสียงเบาเท่าไรเอิ้นอีบี้อีบี้
อีบี้บ่
บี
อืม
เออถ้าผู้ใดมาถามให้เอิ้นว่าอีบี้
เจ้าว่าอีบี้อีบี้
บีเลย
<laughs> บ่
บี้บ่แม่นบี้
นางบีนางบี <laughs> มันบ่ได้บี้บ่
บี
นางบี้
นางบี้อ๋อต้องสำเนียงสำเนียงได้นำเนาะ
อะไรอี
อย่างเงี้ย
นางบี้บ่แม่นบีนะครับ
เจ้าว่าบี้บี้
เออ <laughs> เพิ่นว่าบ่มีได้บ่มีได้เฮาก็เลยเอาก็เลยว่าสิกลับแล้วว่าสิไปถามนั่นว่าเบิ่งแล้วเอ้าคือถ่ายรูปมันคือเป๊ะแท้รูปนี่รถก็จอดอยู่นี่นะเพราะว่าที่ผ่านไปผ่านมาทั้งสองรอบแล้วก็เลยเอ้ยแม่นหลายหลังนี่แหละ
บี้ บี้ ผมมีเออก็บี้บี้บี้อันนี้ครับแม่นบี้
อืม
ทีนี้กำลังห่อห่อข้าวต้มอยู่ได้ยิน
บี้
บ่
แม่มานำ
ต้มให้ข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มแล้วล่ะ
แล้วแล้วห่อข้าวต้มเฮ็ดปูนห่อข้าวประดับดิน
มื้ออื่นก็ไปแต่เช้าบ่
คือไปใส่บาตร
ตีสี่พู
ไปแต่เช้า
บ่ไปใส่บาตรแล้วสวยนะไปเฮ็ดข้าวข้าวก็
อ๋อ
ตื่นแต่เช้าแต่สี่โมง
ไปเฮ็ดห่อข้าวนำอาประมาณ
ไปใส่บาตรแล้วก็ไปโรงเรียนบ่บัดนี้
ไปโรงเรียนมื้ออื่นอาจารย์บอกไปเปิดศกเรียน
เดี๋ยวโรงเรียนอยู่ไสอยู่นี่
อยู่ข้างๆนี่
โรงเรียนไกลๆไปแล้ว
อืมบัดนี้ไปใส่บาตรอยู่ไส
เออมันวัดอยู่วัด
อืมอยู่วัดเข้าทางนี่เข้า
ในได้วัด
เขาเจ้าใส่บาตร
ทาง
อยู่
ตอนใดนี่
ตอนประมาณเจ็ดโมงแปดโมง
แปดโมงแปดโมงครึ่ง
อ๋อแปดโมงครึ่งเจ็ดโมงแปดโมงเนาะนี่ทุกคน
เผื่อคนใหม่คนหลายมา
พามา หาน้องบีนะครับเป็นคนที่ดำนาเมื่อไหร่เนาะเราอาจจะบ่เห็นหน้านะเมื่อนี้เห็นชัดเจนแล้วคือน้อยกว่าที่ผมคิดแบบ
น้อยดำนาหลายแห่งน้อย
น้อยแบบ ห้าปี <laughs> น้อยลงมาประมาณนั้นคือแบบเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะถ้าบ้านเขาถ้าเป็นเด็กน้อยนี่คือรับจ้างบ่เป็นเลย
อืม
ใหญ่ก็รับจ้างบ่เป็นคุณมื้อนี้
น้อยกว่าเราเขาแฮ่งไปรับจ้างหลายกว่าเราก็มีนะ
บ่
เขาอยู่ในบ้าน
เด่นกินนมเด่นมาไว้
ว่า ว่าเขาคือ
ส่ำนี้เขายังไปรับจ้าง
อันนี้ก็รับจ้างเขาก็จ้าง
แล้วสำ
จ้างซ้ำผู้ใหญ่เลย
อันอันนี้บ่ได้ไปอันขี้คร้าน
แม่และสำเดียวกู
เออนี่ขี้ค้าน
อยู่เรือนเอา
ถ้าใหญ่ซ้ำนี่ฮะเขาเจ้าก็รับจ้างซ้ำผู้ใหญ่เลยบ่
อืมเขารับจ้างส่ำผู้ใหญ่เลย
ว่า
เขาเจ้าไป เด็กน้อยยังกว่าผู้ใหญ่อีกเขาไปรับดำนานะ
เออ
แฮ่งมีแต่คนดำไวกว่าผู้ใหญ่อีก
อืมมีแต่คนเก่งๆเฮ้ย
มามาไปไปแกะให้มา
เนาะทุกคน
เด้อ
คือนางเพชรนะ
ประมาณ
ลาวไปดำนานะลาวดำลาวลกกาดำนาได้เก่งขนาดเลย เก่งกว่าผู้ใหญ่อีก
เอ้ยไปเอาน้ำก่อน
เอ่อ นึกว่านึกว่ามันหยุดมื้อนี่บ่ค่อยได้เห็นเลยได้รถอันนี้
เออเมื่อบ้านเดี๋ยวก็ยังหลายรถนี้
ผ่าน อืมไปเขาเจ้าแวะไปทางพุ้นเนาะ
อืม
เพราะว่าลงมาจากนากายบ่เห็นจักคันเลย เขาน่าจะบ่ให้ผ่านแล้วหรือเปล่า
เขาไม่ผ่านได้สาย
จัง เออแต่ว่ารอบไหนยังเห็นตั้งหลายจนรถลงข้างทาง เอาประมาณนี้ด้วยเดี๋ยวรอบหน้ามาสิมาแวะให้เพิ่นใหม่นะถ้าเพิ่นว่างสิให้เพิ่นพาไปเลาะ เนาะ
ไปนะ
<laughs> อ่ะประมาณนี้นะโอเคบ๊ายบายนะทุกคน
ใจ ขอบใจ
บ๊ายบายบ๊าย
อืม
ขอบใจบ๊ายบาย
บายเร็ว
บ๊ายบายเล็กน้อย <laughs>